มีของขวัญมามอบให้กับทุกคนกิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายชีวิตทิพย์เชื่อว่าการทำกิจกรรมนี้ที่ทิพย์และพระอาจารย์ได้ตั้งใจที่จะมามอบให้ทุกคนเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ บอกเลยว่าไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะคะ การตั้งเป้าหมายชีวิตเนี่ยคืออะไร มันสำคัญยังไง เพราะเอาจริงๆแล้วนะคะ คนส่วนใหญ่นะคะก็คือไม่มีเป้าหมายชีวิตอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรคือเป้าหมายชีวิตของตัวเอง คือมันมีอยู่สองทฤษฎีนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเป้าหมายชีวิตคืออะไรก็ได้ มันจะอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันใช่อะค่ะ แล้วมันก็คือใช่ มันอยู่ที่คุณนิยามว่ามันคืออะไร แต่อีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ ก็คือมันต้องมาจากความต้องการที่แท้จริงของตัวคุณ มันต้องมาจากจิตใต้สำนึก แล้วก็จิตสำนึกของคุณจริงๆ มันต้องค้น มันต้องหาออกมาให้ได้ ว่าเป้าหมายอันนั้นนะคะคืออะไร เช่นบางคนนะคะ อาจจะคิดว่ารถ คือเป้าหมายชีวิตของคุณ แต่บางครั้งมันอาจจะเป็นแค่เพียงเพราะว่าเราเห็นคนอื่นมีรถ เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ แล้วเราก็เห็นว่าเออรถนั่นน่ะคือเป้าหมายชีวิตของเรา แล้วเราก็ตั้งว่ารถเนี่ยคือเป้าหมายชีวิตของเรา แต่พอสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ หรือมันอาจจะยังไม่ใช่ คืออย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วนะคะ การตั้งเป้าหมายชีวิตนะคะ มันคือการที่ทำให้เราเนี่ยนะคะ ใช้ชีวิตในแต่ละวันไม่สเปะสปะ ก็จริงๆในทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือคล้ายๆการอธิษฐานจิต เหมือนกับคนที่อธิษฐานจิตหรือไม่อธิษฐานจิตเลย เปรียบเทียบก็คือเหมือนกับเรือที่มีหางเสือเรือ เหมือนกับบางคนนะคะ ที่บอกว่าต้องการบ้านหรือว่ารถเนี่ยนะคะ เป็นเป้าหมายชีวิตของเรา แต่ถามว่านั่นน่ะมันให้พลังใจกับเราไหม การมีเป้าหมายชีวิตเนี่ยมันเท่ากับว่าชีวิตเราเนี่ยไม่สเปะสปะในแต่ละวัน เรากำลังต่อจิ๊กซอว์ไปเพื่ออะไร มันจะกลายเป็นภาพอะไร การไม่มีเป้าหมายชีวิตมันเหมือนกับ ต่อจิ๊กต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ไม่มีภาพอะไรโผล่ออกมาเลย นั่นแหละค่ะ คือการที่ชีวิตเราไม่มีเป้าหมาย สุดท้ายพอเราใช้ชีวิตไปห้าปี สิบปี ยี่สิบ สามสิบปี ห้าสิบปี ภาพชีวิตของเรามันจะไม่มีเลย เพราะว่าเราไม่ได้ต่อจิ๊กซอว์อะไรไว้เลย มันจะเป็นภาพอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเรามีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะ มันก็เหมือนกับเราต่อจิ๊กซอว์ แม้ว่ามันจะยังไม่ได้ภาพนั้น แต่มันก็จะมีเค้าโครงไปเรื่อยๆ แต่ยิ่งมันชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งชัดมากขึ้น มันจะทำให้เรามีพลังที่จะต่อจิ๊กซอว์ในทุกๆวัน เพราะว่าเรารู้ไงคะว่าเราจะต่อเป็นอะไร ถ้าเป้าหมายชีวิตเราของเรามันใช่ การหาเป้าหมายชีวิตนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มันคือการที่เรากำลังหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ตัวเราต้องการอะไรกันแน่ อะไรคือความสุขที่แท้จริงของเรากันแน่ ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม มันคือการตั้งข้อสงสัยหรือสมมุติฐาน ว่าอันเนี้ยที่เราคิดว่าใช่นะคะ มันใช่จริงไหม มันเป็นการตั้งข้อสงสัยแล้วก็ทำให้มันชัด สมมุติว่ามันกำลังคลุมเครืออยู่ เราก็ทำให้มันชัดว่าสมมุติว่าเราบอกว่าบ้านใช่ไหมคะ เราก็ระบุมาเลยค่ะว่าบ้านแบบไหนหรือว่ารถแบบไหน เอาให้มันชัดไปเลยค่ะว่านั่นมันคือเป้าหมายชีวิตของเรา แล้วอาจจะทำให้เรายิ่งรู้นะคะว่ามันใช่หรือว่าไม่ใช่ ว่าเราอ่ะมันคือความสุขที่แท้จริงของเราหรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงแค่สิ่งอำนวยความสะดวกเฉยๆ มันต่างกันเยอะเลยนะคะว่าระหว่างสิ่งอำนวยความสะดวกเครื่องประดับประดากับ ความสุขที่แท้จริง แก่นสารของการเกิดมามีชีวิตทั้งชีวิตของเรา ต้องแยกตรงนี้ให้ออก การตั้งเป้าหมายชีวิตนะคะ ก็คือการแยกตรงนี้ให้ออก สกัดออกมาให้ออก เราถึงต้องมาตั้งเป้าหมายชีวิตนะคะ เพราะไม่งั้นนะคะ เราจะไปหลงอยู่กับการใช้ชีวิตเพื่อหาเครื่องอำนวยความสะดวก หรือว่าหาเครื่องประดับประดาเฉยๆ สุดท้ายแล้ว เราใช้ชีวิตไปทั้งหมดไม่ได้เป็นไปเพื่อการตอบสนองความสุขที่แท้จริงของเราเลย นี่ก็เป็นของขวัญนะคะที่ ทิพย์นะคะ แล้วก็พระอาจารย์และทีมงานนะคะ อยากจะมอบให้กับทุกคนนะคะ ก็คือการตั้งเป้าหมายชีวิตที่ถูกต้อง แล้วเราก็ลืมความสุขที่แท้จริงของเราไปเลยด้วยซ้ำนะคะ เราไม่ได้ให้ความสนใจกับมัน แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัน ทั้งๆที่เราควรจะให้ความสำคัญกับมันมากที่สุดในชีวิต มากกว่าเรื่องเงิน มากกว่าทุกๆเรื่อง เพราะมนุษย์นะคะ เกิดมาต้องการความสุข มันก็มีความสุขเบื้องต้นกับความสุขที่แท้จริง ซึ่งเราต้องมาหาตรงนี้กันให้เจอนะคะ อะไรคือความสุขที่แท้จริงของเรา ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่า หรือว่าแยกแยะได้ยังไงว่าอะไรคือความสุขหรือความสุขที่แท้จริง เพราะในเมื่อเรายังไม่เคยรู้เลยว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรถูกไหมคะ หรือว่าเออแค่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเป็นแค่ความสุขหรือเป็นความสุขที่แท้จริง อย่างน้อยนะคะ เราก็ทำเป้าหมายตรงนั้นให้ชัดเจน สมมติว่านะคะ เราคิดว่าอันนี้อันนี้คือความสุขที่แท้จริง แล้วเราก็อยู่กับมัน แล้วมันให้พลังกับเราจริงหรือเปล่า เออง่ายสุดเลยนะคะ ว่าใช่หรือไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเราต้องไปถึงก่อน แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะรอไปถึงอย่างเดียวไม่ได้ คือมนุษย์เนี่ยเราเนี่ยมีจินตนาการถูกไหมคะ มนุษย์ต่างจากสัตว์ตรงที่ว่าเรามีจินตนาการ เราก็อยู่กับมันในจินตนาการของเราไปก่อนก็ได้ ก็คล้ายๆว่ามโนนะคะ เออ ถ้าให้ภาพนี้มันชัด แล้วเราก็อยู่กับมันว่าภาพนี้มันให้พลังกับเราไหม ถ้าภาพนี้ไม่ให้พลังกับเราเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่ว่าอันนี้จะไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของเรา มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงของเรา สมมุติว่าบ้านร้อยล้านเนี่ยมีอย่างนั้นมีอย่างนี้ สมมุติว่ากว่าจะไปถึงบ้านร้อยล้านได้ เราต้องใช้เวลา สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แล้วรอให้ไปถึงก่อน ใช่ไหมคะ ก็โอ้โห เราจึงต้องมานั่งหาไงคะว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าความสุขที่แท้จริงเป็นยังไงนะคะ ก็ เราจะแยกแยะง่ายๆเลยนะคะที่อ่านหนังสือนะคะชื่อเปิดห้องเรียนวิชาความสุขเป็นเรื่องจริงของดอกเตอร์ทานเบนซาฮานะเขาเนี่ยนะคะคิดว่าการเป็นนักสควอตคือความสุขของเขาเขาก็ดำเนินชีวิตแล้วก็เขาใช้ชีวิตแล้วเขาก็ฝึกฝนตนเองนะคะจนได้รับรางวัลที่หนึ่งวันที่เขาได้ไปรับรางวัลเขาก็มีความสุขเขาก็ภูมิใจตัวเองแบบเหมือนกับทุกคนเนี่ยนะคะที่ถ้าเกิดเรามีเงินร้อยล้านพันล้านนะคะอยู่ตรงหน้าคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะคะดอกเตอร์ทานเบนซาฮาเนี่ยค่ะเขาก็คิดว่าการได้รับรางวัลสควอตเนี่ยค่ะมันคือความสุขของเขาแล้วเขาก็ดำเนินชีวิตไปจนถึงจุดนั้น ปรากฏว่าพอเขากลับจากการรับรางวัลเขาก็ไปฉลองกับที่บ้านนะคะก็มีความสุขเฮฮานะคะคืนนั้นนะเขากลับถึงห้องตัวเองแล้วเขาก็ อยู่ดีๆเขาก็กลับรู้สึกถึงความว่างเปล่า รู้สึกแบบเฉยๆ เขาก็เลยแบบ เออเขาก็เลยงงนะคะว่า อ้าว มันคือความสุขของเขามันคือสิ่งที่แบบเออเหมือนให้พลังกับเขามาตลอดชีวิตแล้วพอมาถึงพอเขาไปถึงจุดนั้นแล้วมันกลับ เออเรียกว่าความว่างเปล่า แล้วแล้วยังไงต่อใช่ไหมคะหลังจากนั้นนะคะที่ก็เออมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้กับเรานะคะว่าการตั้งเป้าหมายชีวิตเนี่ยคืออะไรจริงๆแล้วตัวเราต้องการอะไรกันแน่อะไรคือความสุขที่แท้จริงของเรากันแน่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม อันนี้ที่เราคิดว่าใช่นะคะมันใช่จริงไหมปีใหม่นี้นะคะทิพย์ก็เลย คิดว่าการตั้งเป้าหมายชีวิตที่ถูก ถ้าเราเป็นนักเดินเรือเราก็จะต้องดำเนินชีวิตไปให้ถูกต้องใช่ไหมคะทิพย์ก็เลยคิดว่าการตั้งเป้าหมายชีวิตเนี่ยค่ะ เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่อยากจะมอบให้กับทุกคนนะคะก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมการตั้งเป้าหมายชีวิตที่ถูกต้องนะคะ ให้แอดไลน์นี้มาได้เลยนะคะแล้วก็ดูว่าติดต่อมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีการนัดวันเรียนนะคะแล้วก็นัดวันกันพูดคุยหรือว่าสอนนะคะจริงๆก็อยากจะรับแค่ประมาณ ไม่เกินห้าสิบคนนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะก็ติดต่อกันมาก่อนได้เลยนะคะ ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะเป็นปีที่ทุกคนมีความสุขมีความเจริญนะคะแล้วก็คิดสิ่งใดที่ดีนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะคะหรือว่าร่ำรวยเงินทองนะคะค้าขายกิจการใดก็ให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนเลยนะคะ